ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ นี่พามาชม แปลงเพาะครับผม ตรงนี้ที่เป็นพื้นที่ขยายใหม่ครับพื้นที่ว่างๆนะครับ นี่ครับ ขยายแปลงเพาะเพิ่มนะครับ ขยายเพิ่มจากไรวะ30-40ไร่นะครับผม นี่ครับ เตรียมกองดินนะครับผม เพื่อที่ทำการกรอกครับนี่ครับกรอกแบบนี้ครับ แล้วก็ กรอกไว้แล้วก็ ค่อยมาขยายครับ ขยายอีกทีนึงครับ ครับจากต้นกล้าครับ มา ไปหอดกลางตึงครับ ขยายขึ้นไปครับผม เนื่องจากต้นกล้าบ่พอขายครับผม ลูกค้าเยอะนะครับ ก็จำเป็นต้องขยายออกครับ นี่ก็วางท่ออะไรครับ วางทางน้ำครับผม เป็น พื้นที่สต็อกดินไว้นะครับ ตรงนั้นเป็นพื้นที่สต็อกดินนะครับ ขยายออก ตอนนี้ก็รวมๆก็ประมาณ100 กว่าไร่อยู่ครับ100 กว่าไร่ครับ ก็จะเป็น ถุงดินที่กรอกแล้วครับผม ถุงก็จะประมาณนี้นะครับ ความยาวก็อยู่ประมาณ 25 เซนหรือ30 เซนนะครับ ประมาณครับ ก็ใส่เต็มๆล้นๆแบบนี้ครับ รอบๆครับ รู้สึกว่าช่วงนี้กำลังเปิดจองเปิดหยังอยู่ครับ นี่ครับฝั่งนี้เขาจะ มาไล่ไป เห็นไหมครับ ฝั่งนี้เขาสิไล่แล้ว ฝั่งนี้ยังเป็นกองอยู่ครับเห็นไหม ไล่เป็นแถวเป็นแถวครับ พาไปขึ้นที่สูงดูบริเวณรอบๆนะครับ อ๋อมุมสูงนะครับ จาก ฝั่งนี้ ขึ้น มาฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นแปลงเพาะที่ทำใหม่นะครับ แปลงเพาะเฮ็ดใหม่ครับเนี่ยมองนี้ท่านได้ก่อครับ เพิ่งทำใหม่ครับ สดๆร้อนๆครับ ฝั่งนี้ที่แปลง เป็นแปลงเพาะเดิมๆครับ ที่เราทำอยู่มาก่อนครับ ช่วงนี้ก็ขยายเพิ่มแล้วครับ ฝั่งพุ่นไหน้ำครับผม ครับ ก็ กำลังไหน้ำนะครับ แปลงนั้นครับ ให้เป็นแปลงเป็นแปลงไปนะครับ เป็นจุดเป็นจุดก็หมุนเวียนกันไปนะครับ หมุนเวียนไปแต่ละแปลงครับ ต้นกล้าก็สมบูรณ์สวยงามมากครับ ใส่ปุ๋ย ก็เดือนละ3 เที่ยครับ10 วันครั้งนะครับ ครับตอนนี้ บรรยากาศก็ร้อนมากครับ เข้าสู่หน้าแล้งเต็มตัวครับ ร้อนตับแตกครับพี่น้อง ชมต้นกล้า ชัดๆครับ ชัดๆใกล้ๆครับผมต้นกล้านี่ก็อยู่ประมาณก็ เพิ่งปลูกอยู่ประมาณเดือน2 เดือนนะครับ2 เดือนได้ครับนี่ครับ บางต้นก็ใบแตกงามนะครับ แต่ตอนนั้นใบแตกครับเห็นไหม งามครับผม ประมาณ 7 เดือนเขา ก็ได้ขายแล้วครับ ต้นกล้า ใหญ่เร็วครับ คอแน่นปึกครับ คอนี่แน่นนะครับ เพราะว่าใส่กะลาดินนี่ยังก็แน่นครับ กันหญ้ากันหยังนะครับ กะลา กันหญ้าขึ้นด้วยครับ ประโยชน์ของมันครับกะลาครับกะลา คือเม็ดปาล์มนะครับผมอันนี้ครับกะลาครับ เป็นปาล์มที่บีบแล้วครับ กะลาปาล์มนะครับ ว่าสิพาย่างเบิ่งแปลงเพิ่นครับย้านโทรศัพท์เปียกครับผม ฝั่งนี้ท่านได้ปลูกเลยครับ เพิ่งขายไป เมื่อเดือนที่แล้วครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับยังบ่ทันได้ปลูกนี่บ่ทันได้ใส่กะลาครับ ต้องปลูกก่อนครับค่อยใส่กะลาได้ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นกองกะลานะครับ กะลาปาล์มนะครับ ครับ กองกะลาครับ ต้องปลูกก่อนครับค่อยใส่กะลาครับผม ตอนนี้สวยงามมากครับ ต้นเล็กแต่สมบูรณ์มากครับเขียว เขียวงามไม่เลย ครับ ภาพรวมกับ ทั้งแปลงด้วยใจครับ นี่ครับเขียวงาม อากาศแดดร้อนๆแดดเปรี้ยงครับ คนงานก็ทำงานนะครับ อยู่เป็นจุดเป็นจุดครับ คนละแผนกครับผมก็ย้ายๆกันไปครับ ข้างเทิงเป็นแปลงเพาะใหม่ที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ต่อเขตกันครับ อยู่ประมาณ 30 กว่าไร่ 40 ไร่ครับ ประมาณนี้ครับ ต้องขยายเพิ่มนะครับ ถ้าไม่งั้นก็มันไม่ทันลูกค้านะครับ รถไถครับ เขียวงามครับ สมบูรณ์ครับ สายพันธุ์ดีครับ ยังกัมบิครับ สายพันธุ์